สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว ธี่หยดสอง พี่น้อง ธี่หยดหนึ่งเนี่ย ผมบอกตรงว่า เป็นหนังที่มัน แต่สำหรับผมแล้ว ผมให้แค่ หกคะแนนเองนะ นะแต่ว่า ผมรู้ว่ามันเป็นหนังตลาดดูแล้ว แต่มันเข้าถึงกลุ่มคน นะ หนังดีบางทีมันก็เข้าไม่ถึงผู้คนนะครับ อย่างหนังออสการ์สังเกตหลายๆเรื่องนะครับถ้าไม่ดีไม่โดดเด่นเหมือนอวตารเหมือนอะไรเนี่ย มันก็จะไม่ ไม่ทำเงิน นะ แต่ธี่หยดเนี่ยพี่น้อง ผมก็ยังมองเหมือนเดิมคือมันมันเป็นหนังดีในมุมที่เข้าถึงผู้คนแต่แต่ถ้าจะให้ไปแบบสายรางวัลนี่ไม่ใช่แน่นอน นะครับ เพราะอะไร เพราะมัน มันตลาดจ๋ามาก มัน สยอง แล้วก็อะไรอ่ะมัน ตลกด้วยนะพี่น้องนะ อาจจะมองไม่ออกเฮ้ยมันตลกตรงไหนแต่เชื่อเถอะขำได้เรื่อยๆนะจากบทสนทนาเล็กๆน้อยๆเนี่ย เนี่ยหนังตลกผมว่าถ้าใช้แบบนี้ไม่ต้องพยายามตลกเหมือนกับหลวงพี่เท่งสอง เหมือนหลวงพี่เท่งคัมแบ็กเนี่ย พยายามตลกแล้วบางทีมันไม่ตลก แล้วมุกเก่าเนี่ยมันมุกสมัยเก่าอ่ะพูดง่ายๆมันมันมันเข้าไปถึงกับคนรุ่นใหม่แล้ว ขนาดคนรุ่นเก่ายังไม่ขำเลยเดี๋ยวนี้ นะแต่ว่าตลกแบบนี้ เออตลกแบบไหนไปดูนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องต้องตลก เรื่อยๆนะครับ เนื้อเรื่อง แค่ยักษ์ กับจ่ามหันไปปราบผีแค่นั้นแหละ ผีตัวไหนก็ตัวที่มันฆ่าน้องมันนั่นแหละ แต่ว่า มันมินมันปูเรื่องของ อ่าปอบตาพวง เนี่ยมันอีกอย่างมันปูเรื่องไปถึงภาคหน้าด้วยผมว่านะ ซึ่งมันต้องมีภาคหน้านี่ผมเห็นแล้วแป๊บๆพี่น้องคิดออกไหม สมิงเขากวาง ออกมาแล้วนะครับแต่ว่า แค่ดูเชิงกันแล้วก็ไป ภาคหน้าเจอแน่ผมว่า นะครับ ดงกระโมด ภาคหน้าอาจจะเป็น จุดหลัก นะ เพราะว่าภาคนี้ ปอบลิ้นดำ หายไปแล้ว นะหายไปด้วยวิธีไหนไปดูนะครับ ที่สำคัญเราได้เห็นแอคชั่นมันๆกับผี ไม่มีหนังผีไทยเรื่องไหนที่ทำแบบนี้ หนังผีไทยส่วนใหญ่ก็สืบสวนใช่ไหมสืบสวนการตายว่าโน่นนี่นั่นเป็นยังไง แล้วมันหลอกมันหลอนมันหลอกคนที่ไม่เกี่ยวข้อง มันปูมันเป็นอย่างนี้มาตลอด ไอคนที่เกี่ยวข้องอ่ะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าหลอกลายทางไปก่อน เนี่ยหนังผีไทยแบบเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้มันโอ้โหนี่พุ่งตรงเข้าหา ตัวละครเลย ตรงเข้าหาศัตรูปราบผี ไอ้ยักษ์เนี่ยลุงยักษ์เนี่ยทำหน้าที่ปราบผีเลยนะเดชเนี่ย แล้วมันออก สไตล์เข้าป่าเป็นแบบ เหมือนล่าหนังล่าสมบัติยังไงไม่รู้นะ เออเข้าป่านะคิดถึงเพชรพระอุมาไหม ผมดูแล้วโอ้โหณเดชน์ภาคนี้มัน กล้ามบึกเลย เป็นมัดๆเลยและตัวสูงรอ เอาไปเป็นละพินไพวันได้เลยนะถ้าถ้าค่ายหนังอยากจะทำในตัวนี้นี่ผมว่าปูมาอย่างดีเลยณเดชน์นี่ใช่เลย การแสดงณเดชน์ รอบนี้ไม่ไม่โอเวอร์เกินไป คราวที่แล้วมันโอเวอร์แล้วก็สีหน้าแบบ เหมือนละครอ่ะเกินไป นะแต่รอบนี้นี่ผมว่ามันลดลงมันมันสมจริงมากขึ้นหรือว่าเป็นเพราะไปสู้กับผี นะ เนื้อเรื่องก็ซับซ้อนพี่น้องเนื้อเรื่องซับซ้อนด้วย นะมีการหักมุมปอบตาพวง นะหักมุมเรื่องปอบตาพวงด้วยนะ ไปดูครับไปดู และมีตัวละคร ทุกตัวละคร เข้าถึง เกลี่ยบทให้เกือบทุกตัวละคร ขนาดตัวประกอบ ซึ่งเป็นพรานนำทางยังมีบทให้โดดเด่นขึ้นมานะ ทุกตัวละครที่ปรากฏ ที่เป็นตัวละครหลัก มีบท ที่เหมาะสมกับเขา และลงเอย ตามนั้น ตามที่เราคิดเลยแหละ นะครับ มีจุดเซอร์ไพรส์เรื่องพ่อเลี้ยงด้วยนะพ่อเลี้ยงอืมที่เข้าไปกับพระเอกเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ด้วย อ่าไปดูครับ เซอร์ไพรส์เรื่องตาพงโอ้ผมว่าเซอร์ไพรส์หลายเรื่องเลย เรื่องนี้จ่ามหัน ที่เราเห็นยิงกระบาลเป้าเข้าไป อืมมันยิงไม่แม่นเออถ้าใครย้อนไปดูภาคแรกนะเข้าหัวเจ็ดจังๆเลยมันจะไม่แม่นยังไงน็อกเลย แต่รอบนี้เห็นแค่แผลเล็กๆอืมแต่ไม่เป็นไร เราพอดูไปแล้วเราไม่คิดถึงเรื่องนั้นเลย นะ เด่น มันเนี่ย ตลอดเรื่องไม่มีช่วงให้พักเลยพี่น้อง พัก <laughs> ช่วงพักไม่มีเลย ฟาดฟันกันทั้งเรื่อง ตั้งแต่ต้นเลยนะ ตั้งแต่ต้นเนี่ยย้อนไป กล่าว ถึงอยุธยาเอาไม่ใช่พม่าแดนพม่า นะทหารหนีตาย แล้วก็เกิดปอบลิ้นดำผีลิ้นดำหรือกระสือลิ้นดำผมไม่รู้เขาเรียกอะไรตัวนี้นะ แล้วก็ยาวมาถึง สมัยณเดชน์ เพลงยังใช้อยู่โปรดเถิดดวงใจเนี่ยยังใช้อยู่ เพียงแต่ใช้น้อยกว่าเดิมผมว่าน่าจะโดนตำหนิภาคที่แล้วเยอะ ก็เลยเออใช้น้อยกว่าเดิมแค่สองครั้งเองมั้ง อ่าแล้วก็ไม่ได้พร่ำเพรื่อเหมือนแต่ก่อนแล้วเหมือนภาคแรก เออ ฉากในป่า มันแบ่งเป็นสอง part part ในป่า กับ part ในโรงแรม มันทั้งสอง part เลยครับสำคัญทั้งสอง part นะ เรื่องการเบิกป่าเรื่องโน่นนี่นั่นมีมุก ผมนึกว่ามันใช้มุกดินแข็งปักไม่เข้ามันกลับใช้มุกก็ไม่มีแรงเออ ดูครับสนุก เพลินนะ จนจนรู้สึกว่าหนึ่งชั่วโมงห้าสิบกว่านาทีเนี่ยมันน้อยไป นะ คือมันสู้กันยาวเลยแหละผมดูแล้วโอ้โหเซตฉากอย่างนี้นะ เก่งพวกตัดต่อนะเก่ง นะเพราะมันสู้กันหนังแอคชั่นนี่มันตัดต่อ ต้องสำคัญกว่ามาก่อนเลยนะ ผมรู้สึกว่าโอ้โหมัน ทั้งเรื่องอะตั้งแต่ในป่า นะข้อดี เป็นหนังตลาดแน่นอนผมดูแล้วอาจจะพันล้านด้วยซ้ำ แซงภาคแรกแน่นอน นะภาคแรก อ่าห้าร้อยล้านแซงชัวร์ หนังที่เข้าฉาย สัปดาห์หน้าสัปดาห์ต่อไปนี่ผมว่าถ้าไม่หลบนะมีสิทธิ์เจ๊งได้เหมือนกัน นะ เพราะว่าที่ผมไปดูที่บิ๊กซี มีเรื่องเดียวเลยครับเรื่องอื่นออกหมดแล้วโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ที่เพิ่งเข้าออกแล้ว มีเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย นะบิ๊กซีสี่โรง บิ๊กซีอุดร ไม่มีเรื่องอื่นเลยพี่น้องตั้งแต่เช้ายันเย็นถึงสามทุ่ม ปกติอุดรไม่ถึงนะครับ แต่สองทุ่มก็เลิกแล้ว นั่นคือข้อดี มันพระเอกเนี่ยโดดเด่นณเดชน์น้องชาย จากคราวที่แล้วเราเห็นแบบมัน บทน้อย รอบนี้โอ้โหมีแอคชั่นด้วยน้องน้องชายนะ นะ ยี่ตัวละครน้องสุดท้อง ยังโดดเด่นอยู่ขนาดลูกเขยที่จะมาแต่งงานกับหยาด ยังเด่นเลยที่ที่แรกเรานึกว่าเป็นแค่ตัวประกอบ เอาไปเอามาเด่นขึ้นมาได้ แต่ก็ไม่ถึงไม่ถึงกับมากแต่ว่ามันมันก็โดดเด่นได้ นะครับ ปูทางไปภาคต่อไปนี่เห็นแล้วนะครับ แต่ว่าไม่น่าจะทำตามนิยายแล้วนะ น่าจะเป็นแบบ ไอเดียของผู้สร้างหนังอย่างเดียวแล้วแค่เอาตัวละครมานะครับ คล้ายๆขุนพันธ์ผมว่านะมันจะเป็นลักษณะนั้นแต่มีแน่นอนภาคต่อไปดูกระแสแล้วโอ้โห หนังลงหนังก็เทลงและคนดู รอบที่ผมไปดูเนี่ย เกือบเต็มครับพี่น้องเหลือแต่ข้างหน้า อืมแล้วก็ที่นั่งข้างหลังที่มันแพงๆคนก็ไม่ไม่นั่ง นะเขาก็ไปดูรอบอื่นกัน นะครับแต่ว่ารอบ ที่นั่งปกตินี่เหลือแต่ข้างหน้า เต็มเลย ในกระแสหนังไทยมาแรงโรงหนังก็ happy แน่แบบนี้ นะครับและปีนี้หนังไทยหลายเรื่องร้อยล้านนะ หนังที่เราเชียร์ตาคลีเจเนซิส ซึ่ง สำหรับผมแล้วมันสนุก แต่ ผมว่าแล้วในคลิปที่ผมรีวิว มันเข้าไม่ถึงผู้คนเข้าไม่ถึงคนทั่วไปแต่เรื่องนี้ถึงชัวร์ นะครับถึงชัวร์ นะ นอกจากกระแสจากภาคแล้วมาภาคนี้ต่อ นะ นั่นคือข้อดี ไม่ใช่ไม่มีข้อเสียผมว่ามันมี ข้อเสียนะ มันขาด องค์ประกอบหลักของหนังเรื่องนี้เลย ก็คือคำว่าธี่หยด ผมไม่ได้ยินเลยเหมือนครั้งเดียวเองมั้ง ธี่หยดหายไปไหน เมื่อก่อนถ้าธี่หยดมาเนี่ยมันต้องแบบ ทุกคนจะต้อง กั้นไว้ เพื่อที่จะไม่โดนควบคุม นะแล้วตัวนี้ตัวละครทุกคนจากภาคแรกเห็นบทเรียนมาแล้วตอนนี้คือทุกคนป้องกันตัวเองโดยการทำร้ายตัวเองให้มันเจ็บ เพื่อที่จะไม่โดนสะกด นะแต่ภาคนี้ไม่ใช้คำว่าธี่หยดแล้วแต่ใช้เป็นคำสวดมา คำสวดมาแทน นะเพราะฉะนั้นตัวนี้เลยหายไปผมว่ามันเป็นเสน่ห์เลยแหละคำว่าธี่หยดเนี่ย หรือเขาจะเอาค่อยๆหายไปไม่รู้นะเพราะมันไม่ได้เอาจากธี่หยดแล้วไงไม่ได้เอาจากนิยายธี่หยดเยอะ พูดง่ายนะ มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ผมจึงผมว่าแต่ว่ามันเป็นเสน่ห์ไงผมว่า ที่หยดลอยอากาศมาเนี่ยมันสยองขนลุกได้เลย นะ ผี ผีเรื่องนี้ ก็ยังไม่น่ากลัวอยู่ ผีเรื่องที่ไอ้ภาคเล็กภาคที่แล้วก็ ก็ไม่น่ากลัวสำหรับผมนะมันเป็นผีแบบยุคสมัยเดิมหน้าเละๆแล้วก็ แต่ผีเรื่องนี้มันแค่แค่ผีแบบซูมหน้าเลยมันไม่ได้แวบไปแวบมาเหมือน สร้างบรรยากาศเหมือนในนั้นอันนี้มันคือมันต้อง action กับผีไงถ้าจะให้มันแวบไปแวบมามันก็ไม่ได้ต้องสู้กันเลย นะครับ อ่า ผีไม่เยอะๆเหมือน เหมือนภาคที่แล้ว มันมีแค่ปอบลิ้นดำ กับในในป่าก็ มีอีกตัวหนึ่งมั้ง นะถ้าถ้าไม่ใช่ ฤทธิ์จากปอบลิ้นดำมันก็มีแค่ตัวเดียว นะครับ อีกอย่างหนึ่ง ผีไม่น่ากลัวแต่ซาวเสียง โคตรน่ากลัวเลยพี่น้อง ซาวเสียงที่ประกอบแม้แต่ในป่าที่เราได้ยินเสียงลมเสียงโน่นนี่นั่นซาวและบรรยากาศ โอ้คนทำซาวเก่งมาก นะ น่ากลัว เลือกดูภาพดูอะไรไม่น่ากลัวพอมีเสียงประกอบเข้าไปเนี่ยโอ้โห ใช่เลย ผีเนี่ยไม่ได้ตกใจ เพราะผีมันเราเห็นอยู่แล้วมันเป็นยังไงแต่มันตกใจกับซาวมากกว่า มันไม่ได้ตึ้งธรรมดานะมัน มันเป็นเสียง เสียงดนตรีที่มันไปไปต่ออ่ะไม่ได้ตึ้งแล้วก็หยุด แต่นี่มันไปต่อ jump scare ของมันแบบ ทำให้ตกใจแล้วไปต่อ แล้วทำให้เราแบบ ขนลุกแล้วก็ดูต่อได้ นะคนที่กลัวผีไม่ต้องกลัวเลยเรื่องนี้เตรียมตัวตกใจอย่างเดียว และมันไม่ได้ มันมันไม่ได้แบบ ไม่ได้เซอร์ไพรส์ว่า มันจะไม่ออกมาอย่างนั้นอย่างนี้ คือเรารู้มันมันจะออกมันก็ออก นะ เซอร์ไพรส์แค่เนื้อเรื่อง นะครับ ปีนี้นี่เรื่องอื่นถ้าเข้าช่วงนี้นะผมว่าซวยเลย อีกเรื่องที่ไวเป้งผม ผมดูแล้วเยอะน่าดูไวเป้งนะตัวอย่างสุดท้ายมัน อยากไปดูนะครับไวเป้งนักเลงขาสั้นภาคสอง นะ แต่ว่าฉายต่อจากธี่หยด ซึ่งกระแสแรงเหลือเกิน และเป็นหนังสำหรับคนทั่วไปด้วย นะชอพอหนึ่งเป็นหนังดีดีมาก ตาคลีสำหรับผมดีมากใครจะว่าไม่ดียังไงสำหรับผมแล้วมันดีมันดูรู้เรื่องสนุก มัน โน่นนี่นั่นมันองค์ประกอบมันเราดูรู้เรื่องและสนุก สนุกกับไอเดีย ตัวนี้ก็ดีแล้วมัน เข้า ถึงคนทั่วไปด้วยทีนี้เห็นไหม หนังเนี่ยไม่มันดีไม่ดีมันไม่จำเป็นต้องให้ใครมาช่วยดันช่วยนั่นหรอก ฮะ ผู้กำกับไม่ต้องออกมาด่าว่าเว็บรีวิวโน่นนี่นั่นเป็นอย่างโน้นนี้ไม่ต้องเลย นะ ถ้าหนังมันดีมันจะทำหน้าที่ของมันเอง นะครับ อย่างเรื่องนี้เนี่ยแค่หน้าหนังเนี่ย นี่เขาเรียกว่าเขาคิดมาดีครับพี่น้อง คิดว่าเฮ้ยคนต้องชอบแบบนี้ก็ทำมาแบบนี้ และมันก็สนุกจริงๆทำถึงด้วยผู้กำกับโคตรบ้าเลย บ้าบอคอแตก มัน ผู้กำกับเนี่ยคนนี้เนี่ยหนังอะไรนะทวีวัฒน์วันทาแล้วมันชื่อนะ ที่ทำขุนกระบี่ผีระบาดใช่ไหม เรื่องนั้นยิ่งบ้ากว่านี้ ผมว่าเรื่องนี้นะแมสกับตลาดที่สุดแล้วเรื่องนั้นมาก่อนการเฉยๆ นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่น้องผมให้คะแนนเลย เก้าเต็มสิบ ยังไม่ถึงสิบ เพราะอะไรเพราะบาง เพราะผมว่ามันขาด ธี่หยดนี่แหละ โอ้โหนี่มันนางเอกหรือพระเอกของเรื่องเลยน่าจะใส่เข้ามา ทั้งๆที่ฉากสะกดมันมีเยอะขนาดนั้นแต่ว่า ไม่มีคำว่าธี่หยดนำ เมื่อก่อนมันมีไงภาคก่อนมันมีธี่หยดเสร็จแล้วก็เสียงบนคาถาโน่นนี่นั่นมาแล้วทำให้พระเอกต้องลนไฟกับมือแล้วทำให้ตัวเองเจ็บเพื่อที่จะไม่หลับไม่ถูกสะกด แต่นี้มันหายไปไง ผมเลยหักไปหนึ่งคะแนนนอกนั้น ระทึกทั้งทั้งเรื่อง ไม่มีพักตั้งแต่ต้นจนจบ มีซึ้ง ตอนจบหักมุมตลอดเรื่อง สนุกเก้าเต็มสิบจากฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงพี่น้องคิดเห็นต่างไม่ว่ากัน คอมเมนต์ได้ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ สวัสดีครับ